อ้าว อาเช อะปูปูปูเอา เอา อ่ะลอยลอยน้ำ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 ทำไงลอยน้ำจุบุลอยน้ำยังไงหัดปั๊มแปมปั๊มแปม อ่ะปั๊มแปมปั๊มแปมอ่ะปล่อยมือปล่อยมือ ปล่อยมือปล่อยมือ อ่ะ อุ้ยจะปีนแล้วจะปีนแล้ว ไม่เล่นแล้วนะไม่เล่นแล้วปีนแล้วเหรอ เล่นเปล่า ปั๊มแปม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 ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวปั๊มแปมปั๊มแปมปั๊มแปม ปั๊มแปมปั๊มแปม ปั๊มแปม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  ไอ้ยา อาจี อากินน้ำไหม กินน้ำไอ้หมูหมูกินน้ำอ่ะปั๊ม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  เอาพ่อปล่อยมือแล้วนะอ้าวเล่นน้ำยังไงนะ ปล่อยมือแล้ว